เราจะลด boundary ของความเป็นข้างนอกข้างใน ให้มันกลืนกันไปเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่มีรู้สึกว่าเอออันนี้ข้างนอกอันนี้ข้างในเราก็อยาก blend in ให้เหมือนเป็นพื้นที่เดียวกัน ตารางนี้ก็จะอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ ตารางเมตร อยากให้สมาชิกในบ้านอะใช้งานในพื้นที่ส่วนกลางอะร่วมกันมากกว่าการอยู่แยกๆในห้องของตัวเอง พอเราได้โจทย์การใช้พื้นที่มาเนาะก็อยากเน้นในส่วนของการใช้พื้นที่ส่วนกลางดังนั้นอ่ะเราอ่ะก็อยากให้คนเป็นหนึ่งเดียวกันก็คือการใช้พื้นที่ด้วยกันแล้วก็อยากให้มีส่วนพื้นที่ของธรรมชาติที่สอดแทรกเข้ามาในตัวบ้านทำให้เราอ่ะค่อยๆสปลิตอาคาร ออกจากกันแล้วก็สอดแทรกตัวธรรมชาติเข้ามาแล้วเราก็จะเชื่อมพื้นที่ด้วยกันในในในทางของสถาปัตย์ไทยเขาก็เรียกชานเนาะแล้วก็ใช้พื้นที่ตรงเนี้ยในการเชื่อมโยงอาคารเข้าด้วยกันเราจะลด boundary ของความเป็นข้างนอกข้างใน ให้มันกลืนกันไปเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่มีรู้สึกว่าเอออันนี้ข้างนอกอันนี้ข้างในเราก็อยาก blend in ในทุกส่วนของบ้านให้เหมือนเป็นพื้นที่เดียวกัน ทั้งแมสแล้วก็สีของอาคารเนี่ยเราอยากจะให้มีความกลมกลืนกับตัวธรรมชาติใช้พื้นสีที่เป็นสีเบจสีน้ำตาลที่มีความเป็นสี earth tone ให้อาคารของเรา blend in ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องฟังก์ชันหรือ mass ของอาคารการใช้เส้นโค้งมาทำให้ดูละมุนขึ้นอาจจะมี mass ที่ยื่นออกมาเป็นส่วนกระจกเหมือนเป็น bench เล็กๆอันเนี้ยเราอยากให้เหมือนกับถ้าเรามาใช้พื้นที่ตรงเนี้ยเหมือนเราเอาตัวเองออกมาแต่เรายังอยู่ภายใน สำหรับใครเนาะที่กำลังจะอยากสร้างบ้านคิดว่า ACARA เนี่ยเป็นหนึ่งคำตอบของคุณเลยสถาปนิกไม่ว่าจะเป็นสถาปนิกฝ่ายขายเนาะเราก็ตั้งใจในการทำงานในการ work out ในการศึกษาตัวตนของลูกค้าอย่างจริงจังและนำมันมาสะท้อนในแบบบ้านเพื่อให้เป็นคุณจริงๆ